ต่างๆเนี่ย ท่านต้องหาซื้อของเน่าๆกินบ้าง คำว่าเน่าเนี่ย คือหลายคนพยายามเก็บไม่ให้มันเน่า นะครับ เราพยายามไปหาของเน่ามากิน ฟังนะ นึกออกไหมครับแต่ก่อน
ค่ะ
เน่านี่ทิ้งเลยนะเห็นพองทิ้งเลยนะ
เปิดมา
ท่านไม่ต้องกลัวนะครับยิ่งเน่านานเท่าไหร่ยิ่งดี
เตรียมชามเห็นแล้วหมดอายุทิ้งเลยค่ะอาจารย์
จ้ะเห็นไหมถ้าคบกับผมแล้วตายหาแน่นอน
จนฟังดร.
ไว้นานๆแล้ว
เซเว่นจน
มันบวมอาจารย์
รู้หมดแล้วค่ะ
มันบวมแปลว่าท่านจะได้สารได้จุลินทรีย์ที่ไปย่อยสารอาหารของท่านอาหารพวกนี้มันไม่ย่อยนะ
เนาะ
มันต้องใช้น้ำย่อยของท่านซึ่งนิสัยของท่านหายใจสั้นหรือหายใจยาว
หายใจสั้นค่ะ
จิบหายแน่นอนหายใจสั้นอ่ะมาฝึกให้ท่านหายใจยาวท่านก็มีอารมณ์อีกเครียดด่วนสรุปก็หายใจสั้นทุกวันนะฉะนั้นมีตัวนี้ช่วย นะ
อืม
ฉะนั้นจำไว้ว่าไปเชลที่เป็นของหมดอายุนะครับ ตัวใครตัวมันนะเว้ย <laughs> นะครับ
อาจารย์ต้องเปิดโทรศัพท์นะถ้าจะมีตัวใครตัวมันต้องเปิดโทรศัพท์ด่วนนะ
พูดเล่น แหม
ฮัลโหลฮัลโหลอาจารย์
ผมกินพวกลูกศิษย์เราพากินมาหมดแล้วอันนี้คือพวกหมักจากน้ำพวกนี้นะครับที่หมดอายุแต่ไม่ใช่หมดอายุจากของแห้งพวกนั้นที่เหม็นหืน
อืม
นะครับพวกนั้นก็จะหมดอายุในกระบวนการออกซิเดชัน
อืม
แต่นี้หมดอายุในโดยกระบวนการ antioxidant
อืมอืม
ฟังออกไหมครับ
อืม
ต้องมีแชะน้ำนะครับ
อืม
อย่างเงี้ยโอเคเลย ถ้าว่า คนหมดอายุไม่ดีคนจีนทำของหมดอายุมาขายเราเยอะเลย แล้วไม่มีอย.ฟังไหมเต้าหู้ยี้มีอย.ไหมไม่มีถ้ามีอย.ของปลอม เข้าใจไหมครับ แล้วบ๊วยมีอย.ไหมถ้ามีอย.ของปลอม แล้วผักอ่ะ ผักของจีนเนี่ยที่มีเกลือมาเต็มเลยเนี่ยใส่กระสอบมาเนี่ยไม่มีอย.ของแท้ครับ
อืมใช่
เห็นไหมฟังออกไหมครับ
อืมอืม
เข้าใจไหมเขาไม่ง้อเลยว่าจะต้องใส่อย.
อืม
ฟังใจเข้าใจไหม
อืม
นะอะไรก็มากระป๋อง เม็ดน้ำเลี้ยงก็ไม่มีอย.
อืม
ของแท้ต้องมีอย.
อืม
แกเข้าใจอะไรไม่ได้เรื่องมันถามว่าเสียมานานเสียมานานแล้ว เข้าใจใหม่นะครับเข้าใจใหม่เข้าใจไหมครับ เขาบอกจะหมดอายุยิ่ง ผมโฆษณายูเซต้ามันหมดอายุต้องนานแล้วไปดูวันหมดอายุบอกพอเหอะ วันหมดอายุยิ่งดี ตัวใครตัวมันนะตอนนี้ โอเคกินได้ยัง
อาจารย์คะการเรียงลำดับในการกินนะคะว่า
มีใครถามเลยไหม
คือพวกที่เป็นโคเอนไซม์เนี่ยกินที่หลังก็ได้
กินทีหลัง
นะไอตัวนี้กินที่หลังก็ได้เพราะว่าผมกินตัวนี้มันจะได้ช่วยย่อยตามหลัง
อืม อืม
เวลาท้องอืดเลยหาของกินตามหลังอันนี้ไม่อืดเลยพอตามหลังเนี่ยเคี้ยวประเด็นคือ ให้เคี้ยวช้าๆนะพวกนี้หาที่เคี้ยวนะครับ
เคี้ยว
หาเรื่องเคี้ยว นะ เคี้ยวเข้าไว้นะครับ ให้ท่านเห็นนะครับ น้ำจิ้มเนี่ยท่านพยายามไม่กินกระแดะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ผงปรุงรส ซีอิ๊วก็ไม่กินปรุงรส โง่หรือฉลาดผมไม่รู้พอกินซีอิ๊วแล้วอร่อย กลัวผงชูรส พอกินแล้วโอ้ สารกันบูดไม่มีครับมันใช้น้ำส้มสายชูกันบูดหมดแล้วแล้วมันก็ไม่บูดแล้วทุกอย่างที่เขาทำมาเนี่ยเขา sterilize หมดแล้ว ท่านเข้าใจไหม ผมมาแหกคอกเนี่ย ตายหาแน่นอนเลยเนี่ย ใช่ไหม
ถ้าเป็นน้ำส้มสายชูไม่ใช่ของแท้นี่ยังปูอยู่ใช่ไหมก็กินได้
กัน 5% น้ำส้มสายชูกัน 5
ไม่ถ้าเราไปกินข้างนอกแล้วเราไม่รู้ว่าแท้
ไม่เป็นไรไม่ตายหรอกเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง นะครับ
โอเคโอเค
ไม่ตายไม่ตาย
โอเคโอเคค่ะอาจารย์
กลัวหมดเลยเครื่องปรุงแล้วประเทศปฏิบัติธรรมแล้วไม่ปรุงอีก ไม่ปรุงลิ้นจระเข้หรือเปล่า เข้าใจไหมครับท่านผมเองเนี่ยพาปรุงมาตลอดนะครับพาปรุงเพราะว่าร่างกายต้องกินครบทุกรส
อืม
ใช่ไหมพอป่วยแล้วก็ไม่ให้กินรสอร่อยเลยกินจืดๆจะแดกลงไหมเนี่ย แล้วก็ตายหาบอกน้ำหนักลด น้ำหนักลดพอไปหาต้นเหตุน้ำหนักลดมึงแหละพวกมึงแหละทำไม่ได้อร่อยถ้าทำอร่อยน้ำหนักไม่ลดเข้าใจไหมครับ รับรองหายทุกโรคถ้าอร่อย ใช่ไม่ใช่ เนี่ยแม่หนูกินข้าวไม่ลงก็น้ำผงชูรสใส่มันไม่ดีเอางั้นมาถามกู พอกินลง กินน้ำได้คอแห้งมันก็ขี้ได้พอขี้ได้ก็หลับ แต่ตั้งแรกนะยังขี้ไม่ได้ต้องสตาร์ทด้วยยาแถวนี้ก่อนยาอย่าไปซื้อร้านขายยานะครับสู้ของเราไม่ได้เพราะว่า เราทำแล้วให้ลูกศิษย์ได้ตังค์บ้าง
อืม
นะครับผมตอนนี้ทุกวันนี้ไม่ได้ทำสอนให้ลูกศิษย์สรุปแล้วของที่